Rabbit shopping เพื่อนซี 24 ชั่วโมง
รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ดับร้อนด้วย SKG เครื่องทำน้ำแข็งใสเกล็ดหิมะรุ่น KG B9 บดเร็ว บดละเอียด บดไว ด้วยกำลัง2ใบมีดตัวเครื่องวัสดุคุณภาพอย่างดี สามารถบดน้ำแข็งได้ถึง 65 กิโลกรัมต่อชั่วโมง ประหยัดไฟ ปลอดภัยไม่น่ากลัวอย่างที่คิด ใช้งานง่าย จะทำทานที่บ้านก็เย็นชื่นใจกับหลากหลายเมนู น้ำแข็งหลากหลายรูปแบบ จะทำขนมหวานขายก็มีแต่ปัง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 เปลี่ยนร้อนอันแสนน่าเบื่อ อิ่มอร่อยกับเมนูดับร้อนด้วย SKG เครื่องทำน้ำแข็งใสเกล็ดหิมะรุ่น KG BD9
Rabbit Shopping นำตัวช่วยดับร้อนกับ SKG เครื่องทำน้ำแข็งใสเกล็ดหิมะรุ่น KG BD9 ที่รังสรรค์เมนูหวานเย็นได้ทุกเมนู ดับร้อนทำเองได้ง่ายๆที่บ้านเลยเลยค่ะ
สุดยอดเลยครับคุณผู้ชมครับ ปั่นน้ำแข็งได้ละเอียดมากๆฮะเหมือนเกล็ดหิมะเลยนะครับ ด้วยกำลัง2ใบมีดครับ ตัวเครื่องวัสดุคุณภาพดีครับ แข็งแรงทนทาน ใช้งานง่ายครับ เพียงแค่กดปุ่มเดียวเท่านั้นครับ
และที่สำคัญค่ะใช้ได้กับน้ำแข็งทุกชนิดเลยนะคะ
รีบโทรมาสั่งซื้อได้เลยนะครับ ต้องบอกว่าสินค้าของเรามีจำนวนจำกัดด้วยนะครับ กับราคาพิเศษเพียง 1,150 บาทเท่านั้นครับ ได้รับไปทั้งหมด 7 ชิ้นเลยทีเดียว มอเตอร์รับประกัน 1 ปีเต็ม
เอาละค่ะขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ร้านน้ำแข็งใส Rabbit Shopping ค่ะ
เพื่อนซี 24 ชั่วโมง
นี่เลยนะคะวันนี้แน่นอนเลยคุณผู้ชมค่ะเราจะมาขายน้ำแข็งใสกันเพราะว่าวันนี้ค่ะเราอยู่กับเครื่องทำน้ำแข็งใสจากแบรนด์ SKG
สุดยอดครับคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าวันนี้นะฮะมาพร้อมกับโปรโมชั่นชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยทีเดียวนะฮะทั้งเซ็ตคุณจะได้รับไปทั้งหมด
ค่ะ
7 ชิ้นด้วยกันคุณผู้ชมคุ้มค่าคุ้มราคาเรียกได้ว่าใครสั่งกับเราวันนี้นะโอ้โหเปิดร้านได้เลยนะพลอยลี่
ใช่แล้ว เปิดร้านได้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะทำกินเองก็อร่อยเปิดร้านก็ได้อาชีพอีกแล้ววันนี้นะคะในชุดได้ไปนะกับ SKG รุ่น KG BD9 นะคะ
ครับผม
1 เครื่องยังไม่พอคุณผู้ชมค่ะได้ขวดซอสไปอีก2ใบได้ถ้วยพลาสติกคลาสสีไปอีกและถาดรองสแตนเลสอีก1 ชิ้น
โอ้โห
เยอะมาก
สุดยอดครับคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าคุ้มค่าคุ้มราคาขนาดนี้นะฮะคุณผู้ชมครับจ่ายเพียง
ค่ะ
1,150 บาทเท่านั้นนะฮะคุ้มค่ากว่านี้ไม่มีอีกแล้วแน่นอนครับ
ค่ะ
ดับร้อนด้วย SKG เครื่องทำน้ำแข็งใสเกล็ดหิมะรุ่น KG B9 บดเร็ว บดละเอียดบดไว ด้วยกำลัง2ใบมีดตัวเครื่องวัสดุคุณภาพอย่างดี สามารถบดน้ำแข็งได้ถึง 65 กิโลกรัมต่อชั่วโมง ประหยัดไฟ ปลอดภัยไม่น่ากลัวอย่างที่คิด ใช้งานง่าย จะทำทานที่บ้านก็เย็นชื่นใจกับหลากหลายเมนู น้ำแข็งหลากหลายรูปแบบ จะทำขนมหวานขายก็มีแต่ปัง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 เปลี่ยนร้อนอันแสนน่าเบื่อ อิ่มอร่อยกับเมนูดับร้อนด้วย SKG เครื่องทำน้ำแข็งใสเกล็ดหิมะรุ่น KG BD9
Rabbit shopping นำตัวช่วยดับร้อนกับ SKG เครื่องทำน้ำแข็งใสเกล็ดหิมะรุ่น KG BD9 ที่รังสรรค์เมนูหวานเย็นได้ทุกเมนู ดับร้อนทำเองได้ง่ายๆที่บ้านเลยเลยค่ะ
สุดยอดเลยครับคุณผู้ชมครับ ปั่นน้ำแข็งได้ละเอียดมากๆฮะเหมือนเกล็ดหิมะเลยนะครับ ด้วยกำลัง2ใบมีดครับ ตัวเครื่องวัสดุคุณภาพดีครับ แข็งแรงทนทาน ใช้งานง่ายครับ เพียงแค่กดปุ่มเดียวเท่านั้นครับ
และที่สำคัญค่ะใช้ได้กับน้ำแข็งทุกชนิดเลยนะคะ โปรโมชั่นพิเศษวันนี้ค่ะกับ SKG เครื่องทำน้ำแข็งใสเกล็ดหิมะรุ่น KG BD9 ปกติเครื่องละ 1,990 บาท แต่ถ้าโทรเข้ามาทันในรายการตอนนี้ แถมเพิ่มฟรีทันที ขวดซอส 2 ใบมูลค่า 90 บาท ถ้วยพลาสติก 3 ใบคละสีมูลค่า 195 บาท และถาดรองสแตนเลสมูลค่า 190 บาท มูลค่ารวมทั้งสิ้น 2,465 บาท แต่เราให้คุณจ่ายเพียงแค่ 1,150 บาทเท่านั้น มอเตอร์รับประกัน 1 ปีเต็ม เพียงโทรมาที่เบอร์ 02 666 9426 หรือ add ไลน์ @Rabbit shopping และอีกหนึ่งช่องทางค่ะ สแกน QR code ที่ขึ้นอยู่บริเวณหน้าจอได้เลยนะคะ ติดตามข่าวสารและกิจกรรมได้ตลอดเวลา 24 ชั่วโมง พร้อมส่งสินค้าทั่วประเทศค่ะ ส่งเร็วส่งไวภายใน 2-5 วัน นั่งรอรับของที่บ้านได้เลย เรามีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ โอ้โห มาดูกันที่ตัว detail ของเครื่องกันบ้างดีกว่านะเน้นย้ำเลยคุณผู้ชมใครสนใจอยากได้โทรตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะ
ครับ
เพราะว่าเอาไว้ทำกินเองที่บ้านก็ได้
อืม ถูกต้อง
เอาไปทำขายก็มีรายได้เลย เพราะเขามากับกำลังไฟมากถึง 350 วัตต์คุณผู้ชมค่ะ
โอ้โห
และที่สำคัญนะสามารถบดน้ำแข็งเนี่ยได้มากถึง
ครับ
65 กิโลกรัมต่อ 1 ชั่วโมง
สุดยอด ครับผม
บอกเลยว่ากำลังเขาสู้สุดแรงมากๆเลยนะคะ และคุณผู้ชมเห็นหรือเปล่า
อืม ครับ
ด้านในค่ะ
อืม
มีใบมีดบดละเอียดนะคะ ให้เหมือนกับเป็นเกล็ดหิมะรับประทานแล้วนุ่มนวลที่แต่หลายคนบอกว่าชอบมากเลย เกล็ดน้ำแข็งที่มันละเอียดละเอียดแบบนี้นะคะ
ครับ นี่
ซึ่งตัวเครื่องค่ะพี่แชมป์
ครับผม
กว้างถึง 14 เซนติเมตรนะคะมีความยาวถึง
ครับ
35 เซนติเมตรและความสูงนะคุณผู้ชมค่ะ
อืม
17 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ
โอ้โห ขนาดกำลังดีเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ และนอกจากนั้นนะฮะ นี่เรามาดูกันที่ตัวจานของเขาหน่อยละกันครับ
ค่ะ
จานสแตนเลสของเขานะคุณผู้ชมนะ รัศมีอยู่ที่ 21 เซนติเมตรนั่นเองครับส่วนสูงอยู่ที่ 5 เซนติเมตรครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเวลาที่คุณปั่นน้ำแข็งมาเสร็จปุ๊บนะมันจะลงอยู่ตรงนี้พอดีเลยทีเดียวนะครับและนอกจากนั้นคุณผู้ชมครับเรามาดูกันที่ตัวสายไฟหน่อยละกันป้าบผมเลื่อนมาให้เลย
อืม ค่ะ ได้เลย ค่ะ
นี่สายไฟของเขาครับยาวถึง 60 เซนติเมตรเลยครับคุณผู้ชมนี่เรียกได้ว่ายาวมากๆเลยทีเดียวนะคุณจะใช้งานทั้งปั่นทั้งบดง่ายๆครับคุณผู้ชมนี่เห็นสวิตช์ปุ่มนี้ไหมครับคุณผู้ชมครับเพียงแค่เราเปิดปึ๊กมาด้านนี้นะครับคุณผู้ชมแล้วผมต้องบอกว่าเขามีความปลอดภัยมากๆเมื่อไหร่ที่คุณไม่ใส่ของลงไปและคุณทำการกดเขาจะไม่ทำงานครับ
อืม นี่ ค่ะ ค่ะ ไม่ทำงานเลยเป็นอัตโนมัติเลยคุณผู้ชมค่ะเป็นการ safety นะ
ครับ
และเห็นเครื่องใหญ่ๆแบบนี้หลายหลายคนบอกว่าต้องครึ่งหมื่นต้องมีหลายพันแต่วันนี้ค่ะให้คุณเป็นเจ้าของเพียงแค่ในราคา
ครับ
1,150 บาทเท่านั้นคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาใช้งานกันได้ยาวๆเลยภายใต้แบรนด์ SKG จ้า
ครับผม ดับร้อนด้วย SKG เครื่องทำน้ำแข็งใสเกล็ดหิมะรุ่น KG B9 บดเร็ว บดละเอียดบดไว ด้วยกำลัง2ใบมีดตัวเครื่องวัสดุคุณภาพอย่างดีสามารถบดน้ำแข็งได้ถึง 65 กิโลกรัมต่อชั่วโมงประหยัดไฟปลอดภัยไม่น่ากลัวอย่างที่คิดใช้งานง่ายจะทำทานที่บ้านก็เย็นชื่นใจกับหลากหลายเมนูน้ำแข็งหลากหลายรูปแบบจะทำขนมหวานขายก็มีแต่ปัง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 เปลี่ยนร้อนอันแสนน่าเบื่ออิ่มอร่อยกับเมนูดับร้อนด้วย SKG เครื่องทำน้ำแข็งใสเกล็ดหิมะรุ่น KG BD9
Rabbit Shopping นำตัวช่วยดับร้อนกับ SKG เครื่องทำน้ำแข็งใสเกล็ดหิมะรุ่น KG BD9 ที่รังสรรค์เมนูหวานเย็นได้ทุกเมนู ดับร้อนทำเองได้ง่ายๆที่บ้านเลยเลยค่ะ
สุดยอดเลยครับคุณผู้ชมครับปั่นน้ำแข็งได้ละเอียดมากๆฮะเหมือนเกล็ดหิมะเลยนะครับด้วยกำลัง2ใบมีดครับตัวเครื่องวัสดุคุณภาพดีครับแข็งแรงทนทานใช้งานง่ายครับเพียงแค่กดปุ่มเดียวเท่านั้นครับ
และที่สำคัญค่ะใช้ได้กับน้ำแข็งทุกชนิดเลยนะคะ
รีบโทรมาสั่งซื้อได้เลยนะครับต้องบอกว่าสินค้าของเรามีจำนวนจำกัดด้วยนะครับกับราคาพิเศษเพียง 1,150 บาทเท่านั้นครับได้รับไปทั้งหมด 7 ชิ้นเลยทีเดียวมอเตอร์รับประกัน 1 ปีเต็ม
โปรโมชั่นพิเศษวันนี้ค่ะกับ SKG เครื่องทำน้ำแข็งใสเกล็ดหิมะรุ่น KG BD9 ปกติเครื่องละ 1,990 บาท แต่ถ้าโทรเข้ามาทันในรายการตอนนี้ แถมเพิ่มฟรีทันที ขวดซอส 2 ใบมูลค่า 90 บาท ถ้วยพลาสติก 3 ใบคละสีมูลค่า 195 บาท และถาดรองสแตนเลสมูลค่า 190 บาท มูลค่ารวมทั้งสิ้น 2,465 บาท แต่เราให้คุณจ่ายเพียงแค่ 1150 บาทเท่านั้น มอเตอร์รับประกัน 1 ปีเต็ม เพียงโทรมาที่เบอร์ 02-666-9426 หรือ add ไลน์ @Rabbit shopping และอีกหนึ่งช่องทางค่ะ สแกน QR code ที่ขึ้นอยู่บริเวณหน้าจอได้เลยนะคะ ติดตามข่าวสารและกิจกรรมได้ตลอดเวลา 24 ชั่วโมง พร้อมส่งสินค้าทั่วประเทศค่ะ ส่งเร็วส่งไวภายใน 2-5 วัน นั่งรอรับของที่บ้านได้เลย เรามีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ เอาละค่ะถึงเวลาคลายร้อนกับเมนูเย็นชื่นใจวันนี้จัดมาเลยแน่นอนผลไม้ในหน้าร้อนเรามีกันอยู่แล้วพี่แชมป์กับแตงโมลูกใหญ่
ครับ อืม ครับผม ครับ
ๆ
โอเค
แต่จะมาเปลี่ยนเป็นเมนูที่เพิ่มความสดชื่นและถ้าทำขายนะบอกเลยว่าได้ราคาดีมากคุณผู้ชม
ครับ
กับนี่เลยค่ะเมนูแตงโมอโลฮาจัมโบ้
โอ้โห
โอ้โหใหญ่มาก
นี
จัด่ไปเลยค่ะวันนี้นะคะกับ SKG คุณผู้ชม
ครับผมนี่ครับ
ปั่นแป๊บเดียวเองพี่แชมป์
ใช่คุณผู้ชมผมถึงบอกไงว่าจริงๆแล้วถ้าสมมติเกิดว่าใครได้ชุดนี้ไปเนี่ยรับรองว่าคุ้มแน่นอนคุณสามารถเอาไปประกอบเป็นอาชีพเสริมได้เลยนะ
ค่ะ ถูกต้อง
และยิ่งช่วงนี้อากาศร้อนๆบ้านเราครับคุณผู้ชมครับไปไหนก็มีแต่คนต้องการหาอะไรเย็นๆทานถูกไหม
ถูกต้องเลย อันนี้ให้เย็นชื่นใจแล้วไม่ได้มาแค่ตัวเครื่องอย่างเดียวนะ
อ่า ครับ
เน้นย้ำเลยว่าคุณลูกค้า
อ่า
Rabbit Shopping วันนี้ได้ขวดซอสไปอีก 2 ใบนะคะ
ครับผม
ได้ถ้วยคลาสสีไปและได้ถาดรองสแตนเลสไปด้วยจ้า
ใช่แล้วครับคุณผู้ชมเรียกได้ว่าถ้าสมมติเกิดได้ไปเป็นเซตแบบนี้เอากลับไปประกอบอาชีพได้เลย
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะหลายๆคนบอกว่าเดี๋ยวนี้นะ อยู่ในหมู่บ้านพี่แชมป์เขามีรายกลุ่มหมู่บ้านทำขายมาซะเลยดีกว่าคุณผู้ชมค่ะกับเมนูน้ำแข็งใสสดชื่นแบบนี้ผู้เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีนะ
เออ ครับ ถูกต้อง จริง
และดูสิพี่แชมป์ทำแบบนี้ขึ้นมาคุณผู้ชมค่ะมันเหมือนไปเที่ยวร้านหรูๆแบบว่าที่เขารังสรรค์เมนูน่ากินน่ากินแบบนี้ออกมาเลย
เออ ครับ
แล้ววัตถุดิบหาง่ายมากๆคุณผู้ชมค่ะมีแตงโม
ใช่
มีน้ำแข็งแล้วก็มีเครื่องทำน้ำแข็งใสเกล็ดหิมะจาก
ครับ
SKG
ถูกต้องครับคุณผู้ชมครับคือจริงๆแล้วต้องบอกนะคุณผู้ชมถ้าสมมติเกิดว่าคุณไปซื้อเมนูแบบนี้ทำกินเองข้างนอกนะหรือว่าไปซื้อตามห้างลูกเนี้ยลูกหนึ่งอ่ะเท่าไหร่พอยลี่ว่า
นี่ หลายร้อยพูดอย่างนี้เลยดีกว่านะคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าวันนี้ทำเองง่ายๆที่บ้านทำกินเองก็ได้
ใช่ ครับผม
ทำขายก็ได้นะคุณผู้ชมค่ะพี่แชมป์บีบนมสดลงไปคุณพ่อคุณแม่หลังจากนั้นตามไปเลยค่ะนี่เลยให้เด็กๆพักเยลลี่บ้างเนาะคุณผู้ชมค่ะมารับประทานเป็นผลไม้ดีกว่าใช่เลยนะ
เอ อ ครับผม ใช่แล้วผลไม้ดีกว่า ทานผลไม้
นี่เลย
นี่ครับคุณผู้ชมครับหรือว่าจริงๆเนี่ยถ้าสมมติเกิดว่าคุณผู้ชมไม่ชอบเป็นแตงโมก็สามารถทำเป็นสตรอเบอรี่ได้นะ
โอ้โห ได้เลย
เราสามารถรังสรรค์ได้เลยว่าคุณอยากได้เมนูไหนในการทำเมนูแบบนี้เสาร์อาทิตย์ครับคุณผู้ชมช่วงนี้เด็กปิดเทอมด้วยนะเขาสามารถมีเวลาในการทำเมนูนู้นนี่นั้นรังสรรค์กินอ่ะเหมือนแบบอารมณ์แบบวันครอบครัว
วันครอบครัวเรียกว่ามีอะไรในตู้เย็นคุณผู้ชมมีเครื่องทำน้ำแข็งใสเกล็ดหิมะจาก
ใช่
SKG แบรนด์นี้เนี่ยแหละนะคะบอกเลยว่าทำได้เลยเมนูที่คุณต้องการนะ
ครับผม ใช่
และเย็นชื่นใจอย่างแน่นอนนะคะโอ้โหพี่แชมป์ราดนมข้นลงไปอีกนะโอ้โหทีมงานบอกว่าพี่แชมป์น่ากินมากๆเลยหนูขอใส่นมเยอะๆนะคะ
อืม เออ ใช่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 ได้เลยได้เลยได้เลย
จัดไปจัดไปคุณผู้ชมค่ะทำเองจะใส่เยอะแค่ไหนก็ได้นะคะแต่ว่าเนี่ยน่ากินอุ้ยพี่แชมป์มันดูมีมูลค่า
ครับ จริง ใช่ไหม
มันดูมีราคามากๆ ร้อนๆแบบนี้ต้องการความสดชื่นแบบนี้กันอยู่ใช่ไหมคุณผู้ชมคะและวันนี้ไม่ต้องออกไปไหนไกล มีเครื่องทำน้ำแข็งใสเกล็ดหิมะแบรนด์ SKG บอกแล้วนะกำลังไฟเข้าถึง 350 วัตต์เลยเลยค่ะ
เรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับหนึ่งเมนูแรกของเราครับนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วชื่อเมนูว่าอะไรนะ
ว้าว จัมบะอโลฮาแตงโม
โอเค นี่เรียบร้อยฮะอีกหนึ่งเมนูครับคุณผู้ชมครับนั่นคือน้ำแข็งใสทรงเครื่องนี
นี่เลย โอ้โห จัดไปเลยจ้า
่ ไปเลยฮะคุณผู้ชมครับนี่ปั่นเลยนะฮะด้วยเครื่อง SKG ของเรานั่นเองครับคุณผู้ชม
ถูกต้องแล้วค่ะ
วัตถุดิบครับไม่ยากเลยฮะคุณผู้ชมครับมีข้าวโพดลูกชิดมีมันนะฮะทับทิมกรอบครับและที่ขาดไม่ได้คือน้ำแดงน้ำเขียวแล้วก็นมข้นนั่นเองนะพลอยลี่นะ
นี่ ใช่แล้วโอ้โห ปั่นเร็วทันใจมากๆเลยคนจัดไม่ทันเลยคุณผู้ชม
ใช่
แต่ตอนนี้สายไหลเข้ามาเยอะมากๆนะคะ
ไปพลอยลี่ไป
บอกเลยนะวันนี้นะในราคาเพียงแค่
ใส่ถ้วย
1,150 บาทคุณได้เป็นเจ้าของเลยค่ะ
ครับผม
กับเครื่องทำน้ำแข็งใสนะ
ใช่
จาก SKG นะคุณแชมป์เยอะแล้วล่ะเยอะละเดี๋ยวต้องใส่เครื่องโอเคโอเคโอเค
ครับ เยอะแล้วเนาะได้แล้วเนาะได้แล้วเนาะเดี๋ยวให้พลอยลี่ใส่เครื่องแล้วกันย้ำเลยนะครับคุณผู้ชมครับว่าตัวมอเตอร์ของเขาฮะมอเตอร์ไฟฟ้า350 วัตต์ครับและนอกจากนั้นเนี่ยเขาสามารถบดน้ำแข็งได้นะคุณผู้ชมนะถึง65 กิโลกรัมต่อชั่วโมงเลยทีเดียว
ว้าว
ที่สำคัญครับคุณผู้ชมครับเขารับประกัน1 ปีเต็มอีกด้วยนี
สุดยอดมากๆเล่ยค่ะเรียกว่ามีเครื่องแบบไหนที่เราอยากใส่วันนี้จัดไปเลยแล้วกันนะ
ครับผม เยอะๆเลยนะ
ชอบอะไรก็ใส่ไปเลยนะคะเป็นเมนูวันหยุดเลยนะคะนี่เลยข้าวโพดขาดไม่ได้เลยนะหลายๆคนรอคอยลอยคออยู่โอ้โห
ครับผม ครับ สวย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 
ใส่ไปแบบนี้สีสันน่ารับประทานมากๆเลยแต่บอกว่าข้างล่างเอาเป็นน้ำสองสีเลยได้ไหมพี่ไพลี่วันนี้จัดไปเลยนะคะเพราะวันนี้
ครับผม ถือว่าเป็น ไอเดียที่ดี
ขวดซอสเราให้ไปถึง2ใบไงพี่แชมป์คุณไม่ต้องไปหาซื้ออุปกรณ์เพิ่มเลยวันนี้อยู่ในเซ็ตแล้วกับในราคาแค่
ครับผม
1,150 บาทและแน่นอนปิดท้ายด้วยนมข้นหวานน่ารับประทานมากค่ะ
ครับ นี่เอาแหละคุณผู้ชมถ้วยนี้เราสามารถวางขายในกลุ่มไลน์หมู่บ้านได้หรือว่าถ้าสมมติเกิดว่าเป็นวันหยุดสบายๆแบบนี้นะฮะเราสามารถทำกินในครอบครัวได้อีกด้วยนะครับ
ค่ะ นี่น่ารับประทานมากเลยคุณผู้ชมดูสิเกล็ดน้ำแข็งใสนะ
ครับ
เป็นแบบละมุนมากนี่เลย
ครับโอ้โห นี่อ่ะดูหยิบถ้วยมาโชว์สักนิดนึงสิพลอยลี่นี่เป็นไงอร่อยช่ำๆอากาศร้อนๆแบบนี้คุณผู้ชมครับต้องมี SKG เครื่องนี้ติดบ้านเอาไว้นะฮะผมรับรองครับว่าบ้านของคุณเนี่ยจะเย็นสบายขึ้นมาทันทีเลยทีเดียวนะครับยังไงหยิบโทรศัพท์แล้วโทรมาตอนนี้เลยนะครับ ดับร้อนด้วย SKG เครื่องทำน้ำแข็งใสเกล็ดหิมะรุ่น KG B9 บดเร็ว บดละเอียดบดไว ด้วยกำลัง2ใบมีดตัวเครื่องวัสดุคุณภาพอย่างดี สามารถบดน้ำแข็งได้ถึง 65 กิโลกรัมต่อชั่วโมง ประหยัดไฟ ปลอดภัยไม่น่ากลัวอย่างที่คิด ใช้งานง่าย จะทำทานที่บ้านก็เย็นชื่นใจกับหลากหลายเมนู น้ำแข็งหลากหลายรูปแบบ จะทำขนมหวานขายก็มีแต่ปัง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 เปลี่ยนร้อนอันแสนน่าเบื่อ อิ่มอร่อยกับเมนูดับร้อนด้วย SKG เครื่องทำน้ำแข็งใสเกล็ดหิมะรุ่น KG BD9
Rabbit shopping นำตัวช่วยดับร้อนกับ SKG เครื่องทำน้ำแข็งใสเกล็ดหิมะรุ่น KG BD9 ที่รังสรรค์เมนูหวานเย็นได้ทุกเมนู ดับร้อนทำเองได้ง่ายๆที่บ้านเลยเลยค่ะ
สุดยอดเลยครับคุณผู้ชมครับ ปั่นน้ำแข็งได้ละเอียดมากๆฮะเหมือนเกล็ดหิมะเลยนะครับ ด้วยกำลัง2ใบมีดครับ ตัวเครื่องวัสดุคุณภาพดีครับ แข็งแรงทนทาน ใช้งานง่ายครับ เพียงแค่กดปุ่มเดียวเท่านั้นครับ
และที่สำคัญค่ะใช้ได้กับน้ำแข็งทุกชนิดเลยนะคะ โปรโมชั่นพิเศษวันนี้ค่ะกับ SKG เครื่องทำน้ำแข็งใสเกล็ดหิมะรุ่น KG BD9 ปกติเครื่องละ 1,990 บาท แต่ถ้าโทรเข้ามาทันในรายการตอนนี้ แถมเพิ่มฟรีทันที ขวดซอส 2 ใบมูลค่า 90 บาทถ้วยพลาสติก 3 ใบคละสีมูลค่า 195 บาท และถาดรองสแตนเลสมูลค่า 190 บาท มูลค่ารวมทั้งสิ้น 2,465 บาท แต่เราให้คุณจ่ายเพียงแค่ 1,150 บาทเท่านั้น มอเตอร์รับประกัน 1 ปีเต็ม เพียงโทรมาที่เบอร์ 02 666 9426 หรือ add ไลน์ @Rabbit shopping และอีกหนึ่งช่องทางค่ะ สแกน QR code ที่ขึ้นอยู่บริเวณหน้าจอได้เลยนะคะ ติดตามข่าวสารและกิจกรรมได้ตลอดเวลา 24 ชั่วโมง พร้อมส่งสินค้าทั่วประเทศค่ะ ส่งเร็วส่งไวภายใน 2-5 วัน นั่งรอรับของที่บ้านได้เลย เรามีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ โอ้โห มาต่อเนื่องกับเมนูต่อไปของเรากันเลยดีกว่านะคะ กับเมนูลอดช่อง เย็นๆชื่นใจได้น้ำแข็งเกล็ดหิมะที่ทำจากเครื่องของ SKG ลงไป พี่แชมป์ทำเร็วมากอะคุณผู้ชม
ใช่ครับ
เปลืองแรงไหมมีเหนื่อยไหม
คือ ไม่เลยไม่เหนื่อยเลย
ต้องออกแรงกดคันโยกไหม
เมื่อก่อนนะ สมัยก่อนคือนั่งใส่น้ำแข็งนี้นะ
โอ้โห ตายแล้วย้อนกลับไป 40 ปีเลยอะ
<laughs> จริงๆ อันนี้คือแบบง่ายมากครับคุณผู้ชมครับ
นี่ไง อันนี้ทุ่นแรงแล้วมันประหยัดเว่ลาเน้นย้ำนะคุณผู้ชมขาเขามากับกำลังไฟมากถึง
ใช
350 วัตต์และสามารถบดน้ำแข็งนะ
ถูกต้อง ถูกต้อง
ให้เป็นเกล็ดหิมะได้ถึง 65 กิโลกรัมต่อ 1 ชั่วโมง
ใช่ครับคุณผู้ชมครับ อย่างที่เราบอกเอาไว้เราเตรียมแค่วัตถุดิบนะคุณผู้ชมนะ
ค่ะ
คือเนี่ยน้ำกะทิที่เราต้องมีนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ลอดช่องแล้วก็ทับทิมกรอบ นี่เราใส่ไปก่อนเลยจะใส่แบบพอลลี่เมื่อกี้ก็ได้
โอ้โห
ใส่เครื่องก่อนก็ได้ค่อยใส่น้ำกะทิก่อนก็ได้ แล้วแต่เลยว่าเราจะชื่นชอบแบบไหนนะครับอ่ะ
ค่ะ
ใส่เรียบร้อยเสร็จปุ๊บน้ำกะทิเสร็จปุ๊บนะฮะคุณผู้ชม
โห
ทีนี้เราตักเครื่องใส่ลงไปเลยครับ
นี่ลอดช่องของเรานี่แหละคุณผู้ชมค่ะเมนูคลายร้อนนะวันนี้
เอาแบบสองหน้า ครับ
ออกไปซื้อเขานะพี่แชมป์เอาดีๆถ้วยหนึ่งไพลิกดประจำเลยอยู่ที่80กว่าบาทก็มี
ครับ จริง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 
นะคะกับเมนูพวกลอดช่องทรงเครื่องแต่วันนี้คุณผู้ชมค่ะในเมื่อเรามีเครื่องทำน้ำแข็งนะคะใสจาก
ครับ
SKG
ครับ
บอกเลยโอ้ยเมนูไหนก็ไม่ต้องเสียแรงไม่ต้องตากแดดออกไปทำกินเองง่ายๆที่บ้านทำขายเลยก็ยิ่งดีคุณผู้ชมดูสิพี่แชมป์นะแต่งแป๊บเดียวยังดูน่าทานเหมือนไปซื้อจากร้านเลยอ่ะคุณผู้ชมนี
ใช่ ถูกต้องครับ นี่คุณผู้ชมเรียบ่ร้อยครับคุณผู้ชมครับนี
โอ้โห
่เห็นไหมครับคุณผู้ชมครับ
ใส่นมเพิ่มใส่นมเพิ่ม
สวยงาม ได้เลยมา
นี่ โอ้โห บอกเลยค่ะจะเมนูไหนนะคะวันนี้รังสรรค์กันได้ง่ายๆด้วย SKG เครื่องนี้เลยล่ะค่ะ
ครับผมเรียบร้อยแล
นี้
วพร้อมเสิร์ฟพ่อยลี่เสิร์ฟ
ว้าวน่าทานมากๆเลยคุณผู้ชมทำได้ทุกเมนูจริงๆนะและไม่ใช่ว่าเมนูของหวานอย่างเดียวพี่แชมป์
ใช่ เรียบร้อยจ้า ครับผม
ของคาวเรามีหมูมะนาวแบบนี้แน่นอนค่ะเครื่องเคียงของเราที่ต้องรับประทานด้วยก็คือผักสดๆแบบนี้แม่จ๋าเราอยากจะเอาน้ำแข็งเกล็ดหิมะที่ทำจากเครื่องจากแบรนด์
อ่ะ ครับ
SKG ของเราเนี่ย
ครับ
มาน็อกผักของเราให้มันยังดูสดดูกรอบทานแล้วสดชื่นชื่นใจนะคะก็สามารถทำได้แบบนี้เลยหรือตามร้านอาหารเนาะพี่แชมป์เนาะเขาก็จะทำแบบนี้กันนะคะ
อ่ะ ครับ ครับผม จริงครับ ใช่แล้วครับคุณผู้ชมครับมีเครื่องนี้เครื่องเดียวนะครับคุณผู้ชมครับจะปั่นจะบดคุณสามารถทำได้ในเครื่องเดียวและที่สำคัญอย่างที่เราบอกเอาไว้ครับว่าขนาดตัวจานของเขาเนี่ยจานสแตนเลสของเขารัศมีอยู่ที่21เซนติเมตรครับสูง5เซนติเมตรสายไฟของเขายาวถึง60เซนติเมตรคุณผู้ชมและที่สำคัญคือเรารับประกัน1 ปีเต็ม
ค่ะ 1 ปีเต็ม
ดับร้อนด้วย SKG เครื่องทำน้ำแข็งใสเกล็ดหิมะรุ่น KG B9 บดเร็ว บดละเอียดบดไว ด้วยกำลัง2ใบมีดตัวเครื่องวัสดุคุณภาพอย่างดีสามารถบดน้ำแข็งได้ถึง65กิโลกรัมต่อชั่วโมงประหยัดไฟปลอดภัยไม่น่ากลัวอย่างที่คิดใช้งานง่ายจะทำทานที่บ้านก็เย็นชื่นใจกับหลากหลายเมนูน้ำแข็งหลากหลายรูปแบบจะทำขนมหวานขายก็มีแต่ปัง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 เปลี่ยนร้อนอันแสนน่าเบื่ออิ่มอร่อยกับเมนูดับร้อนด้วย SKG เครื่องทำน้ำแข็งใสเกล็ดหิมะรุ่น KG BD9
โปรโมชั่นพิเศษวันนี้ค่ะกับ SKG เครื่องทำน้ำแข็งใสเกล็ดหิมะรุ่น KG BD9 ปกติเครื่องละ 1,990 บาท แต่ถ้าโทรเข้ามาทันในรายการตอนนี้ แถมเพิ่มฟรีทันที ขวดซอส 2 ใบมูลค่า 90 บาท ถ้วยพลาสติก 3 ใบคละสีมูลค่า 195 บาท และถาดรองสแตนเลสมูลค่า 190 บาท มูลค่ารวมทั้งสิ้น 2,465 บาท แต่เราให้คุณจ่ายเพียงแค่ 1,150 บาทเท่านั้น มอเตอร์รับประกัน 1 ปีเต็ม เพียงโทรมาที่เบอร์ 02 666 9426 หรือ add ไลน์ @Rabbit shopping และอีกหนึ่งช่องทางค่ะ สแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บริเวณหน้าจอได้เลยนะคะ ติดตามข่าวสารและกิจกรรมได้ตลอดเวลา 24 ชั่วโมง พร้อมส่งสินค้าทั่วประเทศค่ะ ส่งเร็วส่งไวภายใน 2-5 วัน นั่งรอรับของที่บ้านได้เลย เรามีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับย้ำนะฮะโปรโมชั่นพิเศษแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับคุณจะได้ไปถึง
ค่ะ
7 ชิ้นด้วยกันนะครับนั่นก็คือตัวเครื่องของ SKG ครับเครื่องทำน้ำแข็งใสเกล็ดหิมะรุ่น KG BD9 1 เครื่องยังไม่พอเท่านั้นครับคุณผู้ชมครับคุณยังได้ขวดซอสอีก 2 ใบ่
ค่ะ นี
ถ้วยพลาสติกคาสีไปให้อีก 3 ใบ และก็ถาดสแตนเลสไปให้อีก 1 ใบด้วยกันนะครับคุณผู้ชมครับได้เป็นแบบจุกๆแบบนี้แต่มีข้อแม้ว่าคุณต้องโทรเข้ามาตอนนี้เท่านั้นนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ถูกต้องค่ะ และตัวมอเตอร์เรารับประกันถึง 1 ปีเต็ม คุณผู้ชมค่ะ ราคานี้ไปซื้อข้างนอกไม่ได้แน่นอนตามท้องตลาดทั่วไป
ครับ
แค่ตัวเครื่องอย่างเดียวพี่แชมป์สตาร์ทที่
ใช่
1,290 บาทเพราะฉะนั้นอยากได้ครบ
ครับ
7 ชิ้นแบบนี้นะคะ ซื้อกับเราที่นี่ทีเดียว 1,150 บาท แต่ตอนนี้จ้ะเวลาหมดหมดเวลาลงแล้วนะคะเดี๋ยวเราสองคนขอไปเปิดร้านกันต่อวันนี้ลาไปก่อนแล้ว
ครับผม โอเค
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ดับร้อนด้วย SKG เครื่องทำน้ำแข็งใสเกล็ดหิมะรุ่น KG B9 บดเร็ว บดละเอียดบดไว ด้วยกำลัง2ใบมีดตัวเครื่องวัสดุคุณภาพอย่างดีสามารถบดน้ำแข็งได้ถึง 65 กิโลกรัมต่อชั่วโมงประหยัดไฟปลอดภัยไม่น่ากลัวอย่างที่คิดใช้งานง่ายจะทำทานที่บ้านก็เย็นชื่นใจกับหลากหลายเมนูน้ำแข็งหลากหลายรูปแบบจะทำขนมหวานขายก็มีแต่ปัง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 เปลี่ยนร้อนอันแสนน่าเบื่ออิ่มอร่อยกับเมนูดับร้อนด้วย SKG เครื่องทำน้ำแข็งใสเกล็ดหิมะรุ่น KG BD9
โปรโมชั่นพิเศษวันนี้ค่ะกับ SKG เครื่องทำน้ำแข็งใสเกล็ดหิมะรุ่น KG BD9 ปกติเครื่องละ 1,990 บาท แต่ถ้าโทรเข้ามาทันในรายการตอนนี้ แถมเพิ่มฟรีทันที ขวดซอส 2 ใบมูลค่า 90 บาท ถ้วยพลาสติก 3 ใบคละสีมูลค่า 195 บาท และถาดรองสแตนเลสมูลค่า 190 บาท มูลค่ารวมทั้งสิ้น 2,465 บาท แต่เราให้คุณจ่ายเพียงแค่ 1,150 บาทเท่านั้น มอเตอร์รับประกัน 1 ปีเต็ม เพียงโทรมาที่เบอร์ 02 666 9426 หรือ add ไลน์ @Rabbit shopping และอีกหนึ่งช่องทางค่ะ สแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บริเวณหน้าจอได้เลยนะคะ ติดตามข่าวสารและกิจกรรมได้ตลอดเวลา 24 ชั่วโมง พร้อมส่งสินค้าทั่วประเทศค่ะ ส่งเร็วส่งไวภายใน 2-5 วัน นั่งรอรับของที่บ้านได้เลย เรามีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ